สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตกัง อะเสวนาจะพาลานัง ปัตทีนัญจะเสวนาปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคะละมุตตมัง ปัตถิรูปเทสวโสจะปุพเพจักกะปุญญาตา เอ อะสัมปมาพาธิจะ เอตัมมังคะละมุตตมัง พาหุสัจจะลิปจะวินายโยสุขขิโต สุภาสิตาวาจา เอตัมมังคะละมุตตมัง มาตาปิอุตตปธัมมสัง สัปปาสกาละสังคโหอนากุกา สกามันตา เอตัมมังคะละมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจะ ญาณันกนันทัญจะสังคโหอนาวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคะละมุตตมัง อารตีวารตีปาปามัฏฐปานาจะสัญญโมอัปปมามาโทธัมเมสุหะธัมมังคะละมุตตมัง คะละโวจะนิวโตจะสันตุทีจะกะปุญญาตากะเลนะธัมมสวนัง เอตัมมังคะละมุตตมัง ขันติยโสวัจตา สมาทานันจะสักขนังกะเลนะธัมมะจักกะฉา เอตัมมังคะละมุตตมัง ตะโปจัมภมาจาระจะสังคโหอนากานะ ทัสสนังนิพพานิกริยาจะเอตัมมังคะละมุตตมัง ภาสัจจะโลกธัมเมหิจิตตังยัตถะสกัมปติอโศกังวิรตังเขมัง เอตัมมังคะละมุตตมัง เอตานิทานิกัตวานะสัพพมาปราชิตา สัมภาทะโสชิงคัจฉันติตันเตสัง มังคะละมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปเรียน ยังกัญจิวิตังอติวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสมังอิทิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขะยังวิราคังอมตังปณิตัง ยถาขมาตมามุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะ รัสสมาธิกันจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐปนิวันนยีสุจิงสมาธินากันตมาหุสมาธินาเตนะสมานะวัชชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยปุคลาอัตถตังตตถาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยสุกาสัสสะสาวกาเอเตเตสุนิทานิ มหัพพริยานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยสุปตายุตาสมา ทะเนนะมะกามิโน โคตมานะหิ เตปฏิปตาสิเตวิคหะ ตัทธามุทานิพุติงพัจจมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขินังปุรานังนวังหติสภวังวัติจิตตาสเตเต พิภสมิงเตภิกขพีชาวิรุหิชันทานิพพาติสีลาสธัมปติโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหเวชิตังเสโยวาจายังอัปตลาปชาหัตถตถาโพตสะนิจจะทัตถาจัตตาลิโน เทวะเทโวนคันทันโพนมาโลสหพมนุนาชิตังปริชิตังกะลิลาสถารูปัสสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกตปุตตสูตร ภาสิมิทังเตนะภควตาชนาตาปัสสตตาอาระหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปะรัมปยาละมามหาอิตกรายมาปฏิสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมา ยะทาคะเหนะมาอากาปริวันเตกนะมา สัตถินานกัตติยามาภาลิรูปตายะมาสารโนคุรุทยาตุมเหไออนาวชาเหยยาถะอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวิโนสังคหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะทุกขายะสังวัตติอัฏฐตุมเหอปชายะถะยะถาตุมเหอนานวาชาเยยะถะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนาวชาอิเมธัมมาวิโนสักขถาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะทุกขายะสังวัตติ อัฏฐตุมเหอสัมปชาวะวิหาเรยถาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปเนยติชีวมัปปมายุงทะโลนิตสานิสันติตานาเอตังพยังมะเนเปขะมาโนปุญญานิกาลิลาถะสุขาหานิอุปนิยัน ติชีวมัปปมายังชโลนิตสานิสันติตานาเอตังพยังมะเนเปขะมาโน โลกะมิสังกชาเหระสันติเปโขโยทะกายเยสังฆโมวาจายะอุทธาจะเตสาตันตสะเปตสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหะเวรขันติธัมมะจริงธัมโมสุจิโนสุขามหหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจิเนนะทุกขติคันฉันติธัมมะจารีสัพเพสักขารานิจจติยถาปัญญายะสัพพติอาถานิพาทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยาสัพเพสักขาราทุกชาติยถาปัญญายะสัพพติอาถานิพาทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตติยถาปัญญายะสัพพติอาถานิพาทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปันนกชาดก อปันนฐานเมคีทุติยังอหุงกสิกาเอกทานยาเมธาวีตังคันเหยะสัทธานกังพาหุวังรัสนังยันติปฏิทาติวนานิ จะอา รามะขะจะเทระตานิมุนิสา ภายะยันติตา เตตังโขสารนังเขมังเนตังสารณมุตตมัง เนตังสารณมัคคมะพุทธทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธาธัมมจะสังฆโหสารนังคโต จัตตาริอริหัตตตานิสัมมาปัญญายะสัพพติ ทุกขะสุขมาพุทธาทัง ทุกขสะอติกะมัง อาริยะตะหิกะคัง ทุกขมาสมานินัง เอตังโขสารนังเขมังเนตังสารณมุตตมัง เอตังสารณมัคคมะพุทธทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตคาถา อะทิตังนาวาคเมยะนัปปตังกเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะธัมปหินันตังอัปปมัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว สิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่มาถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัสสะตัสสะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตังวิทามนูรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งในธรรมปัจจุบันไม่งอแงไม่ข้องแค้นในธรรมปัจจุบันนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัปเชวะกิจจมาตัปปังโกชรนามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหารันมาตาปิงอโหรัตมาติตังตังเวภัตตกรตุติสันโตอติคเตวิมุตติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดพระกเวพระปะทะ ชราธัมโมมหิชรังอนาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นจากความแก่ไปไม่ได้ พยาธิงธัมโมมหิพยาธิงอนาติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นจากความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณังธัมโมมหิมรณังอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นจากความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมเปหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมะกโกมหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปัสสิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังคาริสามิคารนังวาปะกังวาตัสสะทายาโท เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภิหังหัตเวขิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตวาวตาจะอัมหิหิสัพพทังปุญญสัพพทังสัพเพเทวมนุทันตุสัพพาสิทธิยา ทานังทันตุสิทธิยา สีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรัตตาโหนตุกัญญตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภะละปเตกนัจจะยังพลังอรหัตตันตะเตเชนะรักขันพัทมิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสนีทูเปคะเลโพธิงคะเลตหิงตหิงตา ธัมมทาเนนะภวันตุภุชิตาโสถิงกโลเตถาวิหารมัทะเลเถราจะมัทธานกกาภะภิกโวสารามิกาทานปติอุปกกาคามะจะเทสานิคามาจะอิสลาสัพพาภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุทธาเยปิอะสัมภวาภวาสัพเพชะชาตาสัพพโวปราธิกานิตยานิกังธัมมวลังปฏิจเตสัพเพปิติทุกขสะกโรตุสักขยังถาตุจีรังสังฆังธัมโมธัมมทาราจะปุคลาสังโฆโหนตุสัมมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระขันตุสัพพโมสัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปาปุญเยยมะธัมเมอาริยปเวติเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพทานคาถา ปุญญาสิทานิกัตสะยานายานิกะตานิเมเตจะกะภาคิโนโหนตุสัปปมานกา ปยา คุณาวันตายจะไมหังมาตาปิยาทโยนิทามาจาทิทาวาอับเจมัตเตวินิโนตถาตติกาโลสัสมิงเปกุมมาจตุโยนิกาปัจเจกตุโลกาลาสังฆลันตาภวาภเวยาตัญเยตติทานเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปทานันติเทวาเตสังนิวาทยุงมยาทินานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพพาสัตตาสัทธาโหตุอาเวลาสุขีชีวโนเขมัปปทันจะปโปนตุเตสสะริสตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และสัตว์บุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งแต่อยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบในการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบในการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจนถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริยและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสาธยายสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริยและคำพงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ